สวัสดีครับ สวัสดี แฟนคลับจอห์นนี่มือปราบทั้งประเทศครับ โอ้โหเหงื่อไหลแล้วครับตอนแต่ตอนนี้อยู่ในบรรยากาศของ MK สุกี้ครับ สาขาเซ็นทรัลจังหวัดอุบลราชธานี วันนี้ครับผมได้พาพี่ๆน้องๆ ผู้ปกครองและตลอดจนหนูๆบ้านโงนขามตำบลหนามแท่งครับอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานี มากินข้าวที่ MK สุกี้ครับ สิบสามมิถุนายนวันนี้วันเกิดผมครับ ก็กุศลผลบุญที่ผมสร้างและตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมเคารพนับถือ ขอกุศลที่ผมสร้างทั้งหมดครับ ส่งต่อไปยังทุกท่าน ทั่วประเทศไทยครับ จากใจของจอห์นนี่ มือปราบครับ วันนี้เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศของน้องๆครับ นี่ฮะ <laughs> สวัสดีครับหน่อยเร็วสวัสดีครับหน่อยเร็วยกมือสวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับหน่อยเร็ว สวัสดีครับหน่อยเร็วสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับสวัสดีครับเปิมยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย รอยยิ้มหวานๆครับนี่ครับคือบรรยากาศเออเนี่ยอ่าสวัสดีครับหน่อยเร็วสวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับพี่ๆหน่อยเร็ว อ่าหนูมากิน MK แล้วอ่านะครับบรรยากาศของความน่ารักครับกับภาพบรรยากาศที่หาดูได้ยากครับ ในสังคมโลกแห่ง เทคโนโลยีที่กำลังเจริญแล้วครับ แต่ตอนนี้กับบรรยากาศที่เกิดขึ้นบนแผ่นดินบ้านเกิดผมครับอุบลราชธานีครับกับน้องๆหนูๆมีโอกาสไปเยี่ยมยาม ไปเที่ยวหาพวกเขานะครับที่บ้านโงนขามครับตำบลหนามแท่งหมู่บ้านนี้ครับยังไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ ผมบอกให้ยังเป็นหมู่บ้านที่ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ของจังหวัดอุบลราชธานีฮะมีโอกาสไปเที่ยวนะครับ ไปพักผ่อน ชาวบ้านน่ารักครับที่หมู่บ้านนี้ฮะหนูสวัสดีครับหน่อยเร็ว สวัสดีครับสวัสดีครับเออนี่ฮะดูบรรยากาศครับนี่ครับ ปิดร้านกินแล้ววันนี้ครับ วันนี้ผมปิดร้านกินเลยฮะโอ้ เอาสวัสดีครับหน่อยเร็วสวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับอ่านะครับ สวัสดีครับเออแซ่บหลายแซ่บว่าไงแซ่บปะ โอ้แซ่บหลาย นี่โต๊ะนี้สวัสดีครับหน่อยเร็วหนุ่มๆเออสวัสดีครับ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 หน่อยเร็วสวัสดีครับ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 อร่อยไหมครับ อ่าวันนี้ผมได้มากิน MK เซ็นทรัลบอกงี้ <laughs> โอ้เป็นภาพที่บอกเลยครับประทับใจมีอีแม่คนว่าแล้วว่าแล้วขอหยุมได้บ่จันแล้วว่ายังไงก็แม่สิกินแบบไหนก่อนนะ
กินแบบถนัดถนัดในบ้านเองโลด
<laughs>